ไก่ชนครับ ไก่ชนทำไก่ ดูยุ่งยาก มันแคบ
นะ
สถานที่มันแคบ ลดคนอ่อนกัน
ไม่รู้อะไรหาอะไรหา
เขาให้มาทำคนละครึ่ง เพราะว่าเงินยังมีคนละครึ่งเลยใช่ป่ะเนี่ย คนละครึ่ง ตัวนี้3 โลกว่านะ เราก็มาเก็บผลอ่อนไง ได้เก็บผลอ่อนเนี่ย ตอนนี้ไม่มีขายเลยนะ อยากซื้อกินอยู่นะ แต่ไม่มี ตอนนี้ยังไม่มีนะ เขาไม่เห็นเขาโทรนะ อันนี้ของ ลูกพี่ที่อยู่โรงงานนั่นแหละ เขาให้มาทำแบ่งครึ่ง ก็เลยว่างอยู่ ช่วงนี้ก็เลยทำ ต้องต้มแบบนานๆนะ อันนี้ไก่ชนไม่นานแล้วตัวเนี้ย เดี๋ยวว่านานแล้วนะ ไก่แก่ เผาขา เผาขาแล้ว เนี่ยก็มาลอก ตัวใหญ่มากนะ ตัวละ200นี่ไม่แพงนะแต่เขาขายนะเขาก็ขายอยู่ประมาณตัว200เคยซื้อกิน แต่นี่เขาให้ทำ แบ่ง ทำแบ่งครึ่ง เขาบอกไว้หลายวันแล้วล่ะ อยากกินแบบย่างทั้งตัวนะ เนี่ย เผาแล้วลวก ปื๊ดเลย ขาวจั๊วะ เนี่ยระหว่างสับ เราก็ไปสับ เราก็เอาต้องตั้งหม้อต้มรอ อ้าวลืมเลย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ